สวัสดีจ้า ยายจอยสวีเดนจ้า อันสิเบิ่งภาพสิเมือบ้านแล้วจ้า กลับจากบ้านหมู่สิเมือบ้านแล้ว Du kan stanna.
Ja, jag ska stanna här borta.
สิพามาเบิ่งทะเลหมอกเด้อจ้าเด้อ เมือบ้านมาพ้อทะเลหมอก ทะเลหมอกแม่จ้า Du kan stanna vägen เป็นใช่เบิ่งนั่นแม่จ้า Du kör vägen där bättre. Stanna vägen är bättre.
Vid tavlan där borta.
Ja, tavla, den samma vi stannar ställe. บอกพ่อใหญ่ให้จอดรถ สิลงถ่ายจักหน่อยค่ะ
Ska du gå ut?
อ๋อ Lite.
Jösses.
Inte gå ut, jag kan göra så. เบิ่งแม่จ้า เบิ่งเด้อ ยามแลงๆ แม่จ้า ทะเลหมอก เห็นบ่ งามบ่จ้า ทะเลหมอกจ้า ใส่เบิ่งคักๆ เด้อ จ้า ขากลับบ้านจ้า ขาวๆ นั่นบ่แม่นหยังเด้อค่ะ ทะเลหมอก ทะเลหมอกจ้า ใส่เบิ่ง พู้นไกลไปสุดพู้นจ้ะ สุดพู้น งามบ่จ้า งามบ่ ตะวันก็สิตกดินแล้ว ตะวันตกดินแล้วเด้จ้ะเนี่ย ลับปลายไม้แล้ว ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ลับปลายไม้แล้ว สวยงามตามธรรมชาติ สวยงามมากจ้า เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย อยู่เมืองไทยก็ได้ เบิ่งเอาเด้อ ยายจอยถ่ายให้เบิ่งยามมื้อแลง บ่ได้มีโอกาสมาเบิ่งก็เบิ่งเด้อ อยู่สวีเดนก็มีจ้า หมอก ทะเลหมอก
Nu kan vi köra, va?
โอเคจ้า ยายจอยลงส่ำนี้กันเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายจอยเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ หวัดดีจ้า ขอบคุณค่ะ หวัดดีจ้า